เตือนไทยลาวน้ำโขงพุ่ง 8 จังหวัดขนข้าวของ รับมือพายุฝนฟ้าคะนอง เหนืออีสานตกข้ามคืน ฝนมาแรงระวังน้ำท่วม พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันพุธที่ 9 สิงหาคม ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค รวมถึงการคาดการณ์ฝนในอีก 10 วันล่วงหน้า ประกาศจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจ้งเตือน 8 จังหวัดริมน้ำโขงเฝ้าระวังน้ำท่วม จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการประกาศแจ้งเตือนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ด้านปภ.แจ้งเตือน 8 จังหวัดเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ ระดับน้ำในแม่น้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในช่วงวันที่ 10 จนถึง 15 สิงหาคม 2566 ด้านกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง หรือกอปพก.โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ได้ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยง ประกอบกับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน แจ้งว่าจะมีปริมาณฝนตกหนักฝนสะสมในลุ่มน้ำโขงตอนล่าง และบริเวณแขวงบริคำไซ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประกอบกับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามทางตอนบน และสาธารณรัฐประชาชนจีนตอนใต้ทำให้ประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมากส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่แม่น้ำโขงตอนล่างมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงวันที่ 10-15 สิงหาคม 2566 ดังนี้ สถานีเชียงแสนจังหวัดเชียงรายปัจจุบันมีระดับน้ำ 5 เมตร 42 เซนติเมตรต่ำกว่าระดับตลิ่ง 7 เมตร 38 เซนติเมตรจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 0.4 จนถึง 0.6 เมตร สถานีเชียงคานจังหวัดเลยปัจจุบันมีระดับน้ำ 12.26 เมตรต่ำกว่าระดับตลิ่ง 3.74 เมตรคาดการณ์ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น 2-2.5 เมตร สถานีหนองคายจังหวัดหนองคายปัจจุบันมีระดับน้ำ 8.35 เมตรต่ำกว่าตลิ่ง 5.05 เมตร คาดการณ์ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น 2.5 ถึง 3.5 เมตร สถานีนครพนมจังหวัดนครพนมปัจจุบันมีระดับน้ำ 9.46 เมตรต่ำกว่าระดับตลิ่ง 2.54 เมตรคาดการณ์ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้น 2.5 ถึง 3.5 เมตรและคาดการณ์ระดับน้ำแนวโน้มล้นตลิ่งในช่วงวันที่ 11 ถึง 15 สิงหาคม สถานีมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบันมีระดับน้ำ 8.98 เมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง 3 เมตร 52 เซนติเมตร คาดการระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น 2-2.5 เมตร สถานีโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันมีระดับน้ำ 10.60 เมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง 3 เมตร 90 เซนติเมตร คาดการระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้น 1 เมตร 50 เซนติเมตร ด้านกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง หรือกอปพก.จึงขอให้จังหวัดเชียงราย เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ติดตามสถานการณ์ และแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ที่สัญจร และประกอบกิจกรรมในบริเวณแม่น้ำโขงให้รับทราบ รวมทั้งกำชับผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ดังกล่าว ติดตามเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด และเตรียมการเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ส่วนการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ 9-10 สิงหาคม 2566 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งประเทศไทยจะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามัน ส่วนภาคอื่นๆ ยังคงมีฝนน้อยอยู่นะครับ โดยเฉพาะภาคกลาง อีสานทางตอนล่างและฝั่งตะวันตก ซึ่งฝนมากที่สุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน 70% รองลงมาภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคใต้ฝั่งตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 60% ส่วนฝนน้อยที่สุดอยู่ที่ภาคกลางและภาคตะวันออกฝน 40% ซึ่งสาเหตุและปัจจัยของฝนนะครับ จากร่องมรสุมกำลังอ่อน พาดผ่านเมียนมา ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนคลื่นลมทะเล บริเวณที่มีฝนจะมีคลื่นสูงนะครับ ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลังจากนั้นนะครับ 12 สิงหาคม จนถึง 18 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ร่องมรสุมจะขยับสวิงตัวลงมา พาดผ่านพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ จะมีฝนตกฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน พะเยา น่าน และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา สูงสุด 26-32 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา สูงสุด 30-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฝนตกฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากกาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศา สูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา สูงสุด 29-33 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ